สวัสดีค่ะ ดิฉันมณี ลังเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตันติการามนะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนวัดตันติการามมิตรภาพที่หนึ่งศูนย์เก้านะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะก็ใช้เวลาว่าง ทำเกษตรนะคะ ขออนุญาตพูดถึงสมาชิกในครอบครัวก่อนนะคะ ซึ่งมี ที่บ้านมีกันอยู่หกคนนะคะ มี คุณสามีแล้วก็มีลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งแล้วก็มีพ่อแม่แล้วก็ตัวดิฉันนะคะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันก็หกคน ทุกคนก็ช่วยกันทำการเกษตร ซึ่งเป็นถึงแม้ว่าเป็นอาชีพอาชีพนี้ ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว ส่วนตัวดิฉันเองก็มีงานหลักอยู่แล้วแต่ก็ยังแบ่งเวลาไปทำการเกษตรเล็กๆน้อยๆเพื่อแบ่งเบาภาระ ในครอบครัว สำหรับกิจกรรมในบ้านนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมดสิบหกไร่ ก็ได้แบ่งเป็น โซนๆที่พอจะ แบ่งได้นะคะว่าปลูกไม้ผล ผสมผสาน ทำกองปุ๋ยหมักทำพืชผักสวนครัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พื้นเมืองเลี้ยงวัว นะคะแล้วมีแปลงหญ้าค่ะแล้วก็ไม้ผลบริเวณรอบด้านหลังบ้านค่ะ สำหรับมุมนี้เป็นมุมไม้ผลผสมผสานนะคะซึ่งได้ปลูก กล้วย มีกล้วยเล็บมือนางกล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยหอมทองนะคะ แล้วก็มีมะพร้าว มะม่วง หลายๆอย่างรวมกันสามารถใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าให้มากที่สุดนะคะรวมทั้งสับปะรด ปลูกแซมพืชเป็นพืชชั้น ล่างที่สุดนะคะแล้วก็ไล่ไปก็ของที่อายุยาวก็ แอบไว้กับต้นกล้วยนะคะเพื่อ เป็นร่มเงาด้วยแล้วก็อาศัยความชื้นจากต้นกล้วยนะคะ สำหรับมุมนี้เป็นมุมพืชผักสวนครัวนะคะซึ่ง หลักที่ปลูกมากที่สุดตอนนี้นะคะก็คือพริกขี้หนู และก็ผักบุ้งคะน้ากวางตุ้ง ถั่วฝักยาวแตงกวา มะเขือนะคะสำหรับมะเขือยาวนะคะ ซึ่งปลูกมานานแล้วทีนี้เลยต้องทำสาวใหม่นะคะมาดูการทำสาวของ ที่ดิฉันปลูกนะคะ พรวนดินที่โคนนะคะ ตัดตัดแต่งกิ่งแล้วก็พรวนดินที่โคนนะคะ พรวนดินไปแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ ซึ่งไม่ต้องซื้อ ก็มีอยู่ที่บ้านแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รอประมาณ สี่สิบห้าวันก็เราก็จะได้ผลผลิตรอบใหม่ มุมปุ๋ยหมัก กองนะคะซึ่งเป็นทลายปาล์ม ทลายปาล์มสาเหตุที่เอาทลายปาล์มมาเป็นปุ๋ยทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะเนื่องจากว่าที่บ้านมี ลานรับซื้อปาล์ม แล้วก็สวนปาล์มเวลาไปส่งปาล์มที่โรงงานก็จะให้รถบรรทุกทุก ทลายปาล์มที่กระเทาะเม็ดออกแล้วมากองไว้ที่บ้าน การทำปุ๋ยหมักกองสามารถลด รายจ่ายได้นะคะ แต่ละปีประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทต่อปีนะคะ วิธีการทำปุ๋ยหมักกองทลายปาล์มนะคะ เอาปุ๋ยเอาทลายปาล์มมาแล้วก็ เอาพอดอหนึ่งผสมน้ำมาราด ผสมกับ ปุ๋ยคอกนะคะ ก็หมักเอาไว้ กองนี้นะครับ หนึ่งคันรถสิบล้อก็ประมาณสิบตัน ซึ่งใช้เวลาสี่เดือนแล้วก็ ปีหนึ่งจะทำสองครั้งนะคะประมาณยี่สิบตันต่อปีนอกจากนี้นะคะ ได้นำปุ๋ยเนี่ยไป ใช้ที่โรงเรียนและก็สอนที่โรงเรียนด้วยค่ะ จุดนี้เป็นโรงเรือนเลี้ยงวัวนะคะซึ่งมีวัวอยู่ห้าตัวค่ะ แต่ละตัวก็มีชื่อหมดนะคะมีแดงมีขาวมีมาริโอมีนวลจันทร์แล้วก็ลูกว่านะคะ ห้าตัว ซึ่งเอาขี้วัวไว้ สำหรับไปใส่ในปุ๋ยในพืชนะคะ กับปุ๋ยกอง อันนี้เป็นบ่อปลาในดินนะคะซึ่งกว้างประมาณสิบคูณสิบห้านะคะ ปลาที่เลี้ยงอยู่ในบ่อนี้ก็มีปลาแรดปลาจาระเม็ดน้ำจืด แล้วก็ปลาหมอปลากระดี่นะคะ บางครั้งก็ใช้เป็นที่พักผ่อนก็คือพักพวกมาก็ได้ตกปลาไปย่างนะคะ ตรงนี้เป็นโรงเรือนเลี้ยงเป็ดนะคะยังมีเป็นเป็ดเนื้อแล้วก็เป็ดไข่ เมื่อก่อนเลี้ยงอยู่ยี่สิบตัวให้อาหารเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่แปดตัวซึ่งแปดตัวนั้นเป็นตัวผู้เส้นหนึ่งตัว มา มา อาหารเป็ดนะคะเป็นข้าวที่เหลือแล้วก็มีข้าวเปลือกและอาหารไก่พื้นเมืองนะคะผสมมา เอาข้าวที่เหลือข้าวสุกที่เหลือเนี่ยมาใช้ให้ให้เป็ดกินให้เกิดประโยชน์ สำหรับเป็ดนะคะของเหลือใช้ในบ้านค่ะสูตรอาหารนี้ลดต้นทุนได้นะคะ ซึ่งถ้าเราซื้ออาหารอยู่สองกระสอบก็สามารถ ซื้อแค่หนึ่งกระสอบนะคะและที่เหลือเป็นข้าวที่มีอยู่ในบ้านค่ะ ตรงนี้เป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะคะซึ่งมีไก่อยู่ประมาณยี่สิบห้าตัวค่ะ สำหรับด้านซ้ายมือเป็นโรงเรือน ที่สำหรับจะเลี้ยงวัวนะคะ คอกนี้เตรียมไว้สำหรับประมาณยี่สิบตัวนะคะเผื่อคอกวัวขุนค่ะ แล้วก็ขวามือก็เป็นแปลงหญ้าที่รองรับว่าวัวที่จะขยายขึ้นมา ซึ่งประมาณสามไร่นะคะ ปลูกได้สามไร่ พื้นที่มีอยู่แปดไร่ตอนนี้ปลูกได้สามไร่แล้วนะคะ สำหรับแปลงนี้เป็นแปลงไม้ผลผสมผสานนะคะซึ่งปลูกอยู่ประมาณห้าไร่มีมังคุดลองกองมีหมากมะพร้าว แล้วก็ไม้ป่าต้นตำเสานะคะ ซึ่ง ได้รับผลอยู่ทุกปีสำหรับไม้ผลนี้ นอกจากแบ่งขายแล้วนะคะมีแบ่งปันให้กับ ชุมชนในพื้นที่อย่างเช่นกลุ่มอสหรือว่าชรบ หรือชาวบ้านที่ มีงานบุญนะคะ ค่ะจากการทำการเกษตรเรื่อยๆมานะคะก็ประสบความสำเร็จ ระดับหนึ่งและก็มี ชุมชนเข้ามา ดูการทำการเกษตรซึ่งปีหนึ่งก็ประมาณห้าสิบคน และ คนที่มาดูประมาณสิบครัวเรือนนะคะที่ไปทำตัวบ้านตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะนำไปดูกลุ่มที่มาที่ได้ขยายผลไปสู่บ้านนะคะก็มีสองบ้านนะคะคือบ้านคุณอรุณโกศยพัฒน์และก็บ้านคุณทัศนีขวัญมณีค่ะ
ผมอรุณโกศยพัฒน์นะครับ เอ่อก็ ไปโรงเรียนวัดตันติการาม แล้วก็มี มีลูกก็เรียนอยู่ที่นั่นอะไรกัน แล้วทีนี้ก็แฟนก็สอนอยู่ที่นั่น ทีนี้พอไปศึกษาจากตรงนั้น ไปเห็นไปเห็นจากตรงนั้นแล้วก็ตามไปดูถึงบ้านผอ บ้านผอนี่ก็มีพริกมีมะเขือมีอะไรเนี่ยผมก็เอามาปลูกทั้งพริกมะเขืออะไรต่ออะไรด้วยนะ แล้วก็ คือเหมือนกับว่าไปเห็นตรงนั้น แล้วเราก็มาปลูกตรงนี้ เราอยากอะไรเราก็ปลูกกันนะ นะสับปะรดสับอะไรก็มี นะก็ก็ พอปลูกแล้วก็ ก็สามารถที่จะกินได้ทานได้ แล้วก็เราก็ไม่ได้เอามาขายแต่นิดนิดหน่อยหน่อยแล้ววันไหนเราอยากทำเราก็ทำวันไหนไม่อยากทำเราก็ไม่ต้องทำ นะครับ เพราะว่ามัน อ่ะมะเขือก็มีพริกมะเขือ อ่าแตงกวาไม่มี <laughs> แต่ตะไคร้อะไรเนี่ยก็ เขามีอยู่ ครับผม จากที่ผมไปดูที่บ้านผอมณีนะตอนนั้นเขาเลี้ยงวัว แต่แล้วขี้วัวก็ก็เยอะ แต่ของผมนี่ขี้วัวไม่เยอะ ผมซื้อก็มาสอบถึงห้าสิบบาท เสร็จแล้วก็ซื้อมาสี่ห้ากระสี่ห้ากระสอบ แล้วก็มาทำดู ทำปุ๋ยหมักอะไรกันที่นี่เศษเศษวัสดุนะ พอเอาเอาเอาอะไรนะเอา เอ่อ ขี้วัวมามาใส่ลงไปในกระบะนึงนี้นะแล้วก็ หญ้ามาใส่รดน้ำตอนนี้ผมผมผมใช้แล้วครับ เอาไปใช้แล้ว ก็เนี่ยที่ที่เอาดินใส่ถุง ดินนี้ แล้วก็ใส่ถุง แล้วก็เอาก็เอาขี้ผสม ก็นั่นแหละออกมาก็ก็ใช้ได้อยู่ นะใช้ได้อยู่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทัศนีขวัญมณีนะคะ หลังจากที่ได้ไป เอ่อเยี่ยมชมบ้านที่ปรึกษายุวเกษตรนะคะ ก็ได้พันธุ์ผักค่ะ ได้พันธุ์พริกขี้หนู ได้พันธุ์มะละกอมาได้รับการสนับสนุนปุ๋ยหมัก จาก บ้านผอมณีค่ะ แล้วก็มาปรับใช้ในพื้นที่บ้านของตัวเอง ก็ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของการซื้อ พวกผักพวกสวนครัวผักสวนครัวพวกพริกขี้หนูค่ะ ต่อเดือนก็ประมาณห้าร้อยบาทต่อเดือน